안 녕 하 세요
안 녕하 세 요
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีซัมวู
Threesome เย้อ่าแนะนำตัวกันก่อนสวัสดีครับผมปอนนี่ครับ
นะครับผม สวัสดีครับ เจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะโฟดโฟดค่ะ
เออ
เอ้ย
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วท่านเนตก็ยังคงไม่ว่างท่าน
เจอกันอีกแล้ว
ใช่
นี่
จอนนี่
ฟดฟี่
สวัสดี
ฟอเออฟอดี้
โฟดฟรีก็ได้
ฟอดี้ไงฟอดี้
ฟดดี้เออฟดดี้
เออเพราะว่าฟอดี้น่ารักนะ
จริง
ไม่ไม่ไม่เป็นฟอดี้เหรอ จะได้เข้าแก๊งอี
เออเข้าแกงอี้ คืออะไรคือแกงอี้
แก๊งอีแก๊งอี
แกงอี
อ่า
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาอาบน้ำ ดูจาก
เร็วเริ่มเลย
อยากแซวบูลลี่เหรอพี่จี้โอเค
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษอ่าวันนี้เนาะเราก็จะมาดูเพลงใหม่ของ Seventeen หลังจากดู SVT ไปเมื่อตอนนู้น
ครับผม
ก็เพลงนี้ก็มาในชื่อเพลง World นะครับผมโลก
world โลก
อ่าเพลงนี้ก็ออกเมื่อวันที่ 18เนาะเราก็มาดูทีหลังย้อนหลังประมาณ 2-3 วัน
ครับ
ใช่เพิ่งว่าง
โอเคครับเพิ่งว่างใช่งานเยอะเหลือเกินดูอย่างพระเนตรก็งานล้นตัว
ใช่เพิ่งว่าง
เพื่อนเลยไม่ว่างเลยแต่แล้วทำไมเราถึงว่างมาอัด
เพราะเราไม่ทำงาน
อย่าบอกก็อย่าอย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
จริงค่ะ อย่าบอกเขาสิความลับแตกหมด
เออ
อ่ะก็หลังจากได้ดู SVT ไปนะนี่ก็จำชื่อ member ได้ 3 คนก็คือ leader สามคนมีชื่อ S Coupe
อืม
ที่เป็น main rap lead rap มีอูอูกีอูซีอูจีเป็น
อูจี
อืม
lead ร้องแล้วก็อีกคนหนึ่งโอ้ยลืม
อ่าแจ็ค
ที่เป็นที่เป็น main เต้นอ่าแต่
อืม
โฮชิโฮชิ
คนนั้นเขาเออโฮชิเก่งอ่ะเป็นกะหลัดปะเนี่ย
ไม่ได้เป็น
อ่าอ๋อเลยแฟนดอม
อ่า
SEVENTEEN ชื่อกะหลัดใช่ไหม
ใช่ใช่
กระดาษกระดาษ
มาจากอะไรอ่ะ แนะนำ educate หน่อย
ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นจริงๆแต่หมายว่าก็ดูมาตั้งนานแล้ว SEVENTEEN เหมือนกัน
อ่า ใช่เพราะว่าพวกเรานะอยู่วงเดียวกันก็แบบชอบดู
อืม วงวงเดียวกัน
performance 17
ใช่
อย่า performance เขา
อ่ะไป
คือมันเขาสุดยอด
เพอ เยี่ยมจริง
พูดเรื่อยเปื่อยมานานแล้ว
ๆไป
มาดูมาดูกันดีกว่า
เข้าดีกว่า
กดไลค์ก่อนนะคะอย่างแรก
ขอพี่ซักก่อนขอดู MV ก่อน
จริงๆ นี่กูเอาแชมพูมาสระผมได้เลยนะ
อ่ะมาเลย
ตากฝนมาไง
เออฝนตก ช่วงนี้ฝนตก
ถึงที่มาครับ
นี่นะชื่อ
ทุกคนฝนตกกันไหมครับ
จุนเนาะ
ถ้าฝนตกก็คอมเมนต์ด้วยนะ
จริง เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก
จริง
จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว
เฮ้ยคนนี้ดูน่ารักจังเลย
ซึงวัน
คนเยอะมากพี่จี้เหมือนมาหาเรื่องอะ
จริง ช่วงจำชื่อแรกๆแบบ
อืม
Welcome to world
อะไร
Welcome to อะไรไม่รู้ World Seventeen World เหรอ
world
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
คนนี้ไง ที่เป็น leader อะไรนะ
มามูดนี้เหรอใช่ใช่มามูดนี้เลยเหรอ
S Coupe เหรอ อืม
อุ้ย
มินกายูปะ
มินกยูใช่
อ่าโคตรหล่อ
ใช่ ก็อยู่ดูอยู่หล่อ
อ่ะ
หล่อ
มาก
จริงสูงด้วยทำไงถึงจะสูงเท่ามินกา
หล่อ
โอ้เขาสูงแบบเกือบสองเมตร
ยู
นี่
คนนี้ใคร
วอนอู
เฮ้ยเก่งอ่ะ
คนนี้ชื่ออะไรนะคะวันนี้
ฮะ ใครมองไม่ทัน
โฮชิหรือปะ
อ่า
อ่า
อุ้ยน่ารักนะเนี่ยเพลงมาฟูลเทปแบบ
เออ
อุ้ยไปเลย
แต่ท่าเต้นก็ยังแบบยังดูมีความหนักอยู่นะ
สมกับเป็นเซเว่นทีน
สมกับเป็น SEVENTEEN จริงๆ
ใช่
เฮ้ยคนนี้คนที่ธเนศชอบ
เออ
เวอร์นอนเวอร์นอน
อ่าเป็น
นี่ดีโน่ปะ
ไม่รู้
เออใช่อุ้ยเอาจังหวะแบบท่อแตกพอดี
เออ
นี่ดีเอ
โอ้ยคนนี้น่ารักมากเลย
ดีเอดีเอชื่ออะไรนะ
เขาทำได้โอ้ย
เฮ้ย transition เท่มาก
โอ้ย โอ้เท่จริงตกใจอ่ะหล่อมาก แล้วเปิดมาหล่อเลยอ่ะ
จริง
จริง
ตอนเมื่อกี้คือแบบเก็บไว้นะเอาไว้เอาไว้ใช้เวลาทำงาน
ตาตะลึงตาวาว
ก็แต่คนเนี้ยหล่อเออ main rap main rap สองคนเลยใช่ไหม
ใช่
คือเพลง
คนนี้ใครมาก
จองจอง
เออ
จอง น่ารักอุ้ยเพลงกูความวิบวับวิบวับอะเนาะ
อืม
อืม
วู้เมนกู
ใคร
ที่โจชัว
อ่า
แต่อยู่ดีก็ยังเลือกเมนไม่ได้เลยทุกคนเขาเรียกอะไร แถวดีมากมันแบบ
อ่าใช่ใช่การจัดแถว
เท่อะเท่อะ
SEVENTEEN แบบดีมาตลอดอยู่แล้วนะ
ใช่
คอมเมนต์เท่มากเมื่อกี้
performance
จริงโอ้โห
ชอบชอบแบบมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไวแล้วมันจึ้งอ่ะ
ตายเลยอ่ะ เออ ใช่
เออ
ตัดมาแบบหล่อเอาอยู่อ่ะ
เออ
จริง
จับไปเลยโอ้ย
โอ้คนนี้คนนี้ inner แรงมาก
เออ คนนี้ main เต้นไง
โอชิโอชิ
อ่า
เฮ้ยถ้าชื่อผิดขอโทษนะคะจำไม่ค่อยได้ละ
จริงครับ
หล่อ
จริงอ่าติดหูนะ
จริง
แต่เหมือนว่าเราสามารถแบบรู้แบบเนื้อร้องมันอาจจะง่าย
เอ้ย
แต่ท่าเท่มากเลยอ่ะ
ด้วย อืม
เออโอ้หล่อมาก
เฮ้ยจบแล้วเหรอไวไปเปล่าพี่เกิน
เฮ้ย ดูคือถ้าถ้าจบไปแบบนี้คือดูเพลินมาก
ใช่ดูเพลินมาก
เออโอ้โหสามนาทีเลยนะ
เฮ้ยแล้วสามนาทีครึ่งเลยนะ
เออ
เราเพลินมากเราไม่เบื่อเลย
จริงไม่คือแบบว่าการอันนี้ต้องพูดเรื่องแบบว่า production ด้วยแบบทำมาดีมากแบบการตัด transition แบบ
ใช่
ตอนที่เปิดมาเป็น
เป็นตอนมืดอ่ะ
เป็นเวอร์นอนอ่ะเออ
เออตอนมืดเป็นเวอร์นอนแล้ว
เออ
แบบ
ก็กลับมามินกยูคือแบบโอ้โหพี่จี้
ช็อกกันพูดไม่ถูกขอดูอีกรอบได้ไหมคะ
เนี่ย ได้ครับผมแน่นอนอยู่แล้ว SEVENTEEN
ขออีกรอบตั้งใจดูแบบสุด
เปิดซับด้วยเผื่อจะแบบว่ามีซับเอ้ยมีซับไทยด้วยว่ะเนี่ยเขาใส่ใจนะเนี่ย
มีซับไทยด้วย
ๆอืมไม่เหมือนตึกนั้นอะ
จริง
ที่อยู่ๆก็เขี่ยเขี่ยประเทศเราทิ้ง
ไง อุ้ย
อืม ตอนแรกเปิด MV มานึกว่าจะมาแบบแนวเท่ๆแบบ swag แก๊ก
ใช่ใช่ พอร้องท่อนแรก
จริง
ดูดิ
แต่ว่าถ้าเต้นก็ยังมีความแบบน่าเต้นน่าเออเจ๋งอะ
อืม
SEVENTEEN อะเนาะ
เนี่ยดูดิ เหมือนจะมาต่อยอะ
เออนึกว่าแบบเออแบบโอ้โหเฮียแม่งมาแบบเท่แน่นอน
feel แบบเพลงบักซูอะ
เออมาแบบ hot ก็เหมือนนะ
เออ
เนี่ยแต่พอเพลงขึ้นปุ๊บแบบอ้าวหลั่นล้าเออเป็นเพลงจีบสาวแน่เลยวะดูจากเนื้อแล้ว
โอ้โหขยิบตา
หล่อเลย อื
ผู้ชาย
ม
ผู้ชายได้ใส่
แต่ชอบความกล้องมากเลยนะมันเป็นไอ้นี่ปะ
ผู้ชายใส่หมวกเหรอเมื่อกี้นะ
เนี่ยแล้วมันเป็นสีอะพอขึ้น
น่ารักท่านเต้นน่ารักมาก แต่น่ารักที่แบบยาก
จริงมันใช้ body หมดเลยอ่ะแค่เท้ากับไหล่เมื่อกี้กูว่ากูเต้นกูเอ๋อแล้วนะ
อืม เท่อะ
เออชอบอ่ะ
ชอบแหละเก่งอู้ผู้ชายหัวชมพูนี่มัน
ดูรอบสองแล้วก็ยังจึ้งอ่ะ
ทีนี้ยิ่งตื่นเต้น หล่อมาก เก่งจริง
เมื่อไหร่เราจะได้เต้น SEVENTEEN วะเราไปหามาจากไหนสามคน
งั้นเราจะหาได้ครบยังไง
ๆนี่ไงสองคนละ
จริง สาม
สามคน
เหลืออีกแค่สิบคนอ่ะ
คันนี้สี่คันนี้สี่
เหลืออีก
อีกเก้าคนพี่จุ้ย
มีแค่เก้าคนเอง
พี่ซื้อ แต่เพื่อนอะมี
มีแค่นี้
เฮ้ยท่าน่ารักมาก
จริง
เนี่ยชอบท่านี้มากเลยอะ
โอ้
เนี่ย
ใช่คนที่เมื่อก่อนผมยาวปะ
ไม่คนนี้คนนี้
คนนี้เหรออ่าตอนผมยาวหน้าหวานมากเลย
จริงหวานมากอุ้ยชอบ
ใช่ไหม
pattern ตัวนี้มากเลยมันเท่มากอ่ะ
อืม แบบว่าสลับกันเต้นอ่ะ
แล้วคน แล้วคนไม่ได้ยืนเฉยๆเลยนะคือแบบ
ใช่ใช่
ใช่
มีขยับเออดูดิ
เออ โอ้ยเท่อะร้องไห้
ใจเย็นพี่จื้ออันนี้รู้สึกว่าที่ฉากนั้นมี Impact เพราะว่ามันมีซากุระเพิ่มเข้ามา
อ่าใช่ใช่เออซากุระเลเลเซฟิมปัดกระจกโอ้ยสดชื่นอ่ะสดชื่นเลยแบบว่าใส่เนี่ย
เออถ้าถ้าถ้าเต้นตตลอดเลย SEVENTEEN อะอืมแล้วแบบว่ามุมกล้องดีนะไม่ไม่หวือหวาจนเวียนหัวแต่แบบ
ใช่ ใช่
มันสื่อดีอะ
ท่านี้ต้องเบส
จริงอย่างจริงมุมกล้องเมื่อกี้ก็ทำให้เราเห็นท่านี้ชัดมาก เนี่ยมันจบไวมากพี่จี้
เออจริง ขออีกได้ไหมแบบ MV สัก
ห้าสิบครั้งเออโอ
ครึ่งชั่วโมง เว้
้
ย
ดีมากพี่จื้ออันนี้ก็เลยปวดกราม
กู
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มทั้งยิ้มเลย
ทั้งคลิป
ยิ้มจนปวดแก้มหนึ่งพี่จี้
จริงไม่ได้ดูแบบ MV SEVENTEEN นานมาก
ใช่เพราะว่าเราดู performance กัน
ใช่เราดูแค่ห้อง
อืมใช่
ใช่ดูแบบ dance
ซ้อมห้องซ้อมแบบ
ดูในห้องซ้อมมาก
practice
อันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับด้วยนะที่ไม่ได้ช่วยปั่นวิวไม่มี
ใช่ จริงขอโทษ
ขอโทษนะคะ
เวลา
กระหลัดด้วยเพราะว่าพวกเราเอาแต่เต้น
ขอโทษนะคะ
ใช่วันวันๆเต้นอยู่นั่นแหละ
ในเอ็ม ใช
เอาแต่เต้น
่
ดูแต่ห้องซ้อม
แล้วพอมาได้ดูก็แบบเออลุงนี้ไปตามดูมาทุกเพลงดีกว่า
จริง
ใช่
เอาเลยไหมตามดู
เอาเลยเริ่มเลย
อ่ะเริ่มเลย
เป็น playlist SEVENTEEN พอรู้สึกว่าไม่น่าทำให้ผิดหวังอ่ะ
ใช่
อืม
เออ
โอ้ยเก่งจัง
เจ๋งอ่ะ ตอนแรกคือแบบว่าคิดว่าตอน MV 17นะมันจะจัดยังไงสิบสามคน airtime ยังไงให้พอแต่คือแบบเราเห็นหน้าทุกคนครบเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
แบบเชี่ยแม่งเจ๋งอ่ะบางวงแบบเออบางเขาจัด airtime ให้น้อยอ่ะแบบบางคนเออนั่นแหละไม่พูดดีกว่า
อืมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
อ่าเรามากลับมาที่ SEVENTEEN
บัฟเขา
จริง
อืม
อืมแต่ที่ชอบที่สุดคือจัดแถวอันนั้นอะ
อ่าบล็อก
อ่าอ่าใช่
มันแบบ
วงบล็อกวงกลม
เออเรารู้สึกว่า
บอกวงกลม
ไม่เคยไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เลยดีกว่า
มันมันมันค่อนข้างที่จะยากนะจัดบอกวงกลมให้รู้สึกยังเป็นวงกลมอยู่อะ
ใช่ ให้รู้สึกใช่ ให้รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าไง
ใช่
มันไม่ได้แบบทื่อหรืออะไร
อืมน่าจะเป็นเพราะมันไม่ใช่วงกลมซะทีเดียวเป็นวงกลม
อืม
เป็น
แล้วมีตรงกลางให้เห็น
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
center ด้วยความที่ member เขาเยอะเขาเลยจัดวงกลมเลยแหละเพราะว่าถ้า member น้อยวงมัน
อ่าใช่ใช่
เก่งอ่ะ
แหว่งแล้วมันจะแปลก
ใช่
เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ เก่งมาก
แต่รู้สึกว่าแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะการวางนั่นแหละแบบวางวางบล็อกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ว่าแบบถ้าสังเกตเราดูในคลิปก็จะเห็นว่ากูยิ้มทั้งเพลงเลย
ๆเออ
ยิ้มทั้งเพลงจริง
เรารู้สึกแบบโอ้ยดีอ่ะ
ฟู
มันดีมันดู
สุด
ใจฟู
เพลิน
ใช่ดูเพลินมากคือแบบว่าสามนาทีครึ่งแต่แบบเราทุกคนแบบขนาดดูสองครั้งแบบเอ้ยจบแล้วเหรอ
อืม ใช่
จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอเออมัน
พี่จี้เออจริงจบไวมาก
จริงแล้วก็มันติดหูด้วยนะเออ
ใช่
ใช่
ฮ่าฮ่าแล้วก็
ทานโทษ <laughs> ถ้าแบบเออ
เบอร์ เออ
เอ้ยแต่ที่นั้นเป็นไง
มันเท่คือมันเป็นท่าที่แบบ
ใช่
อืม
ดูไม่ได้ไม่มีอะไรเลยนะแต่มันเท่มากเลยอะ
อืม
ใช่
เออรู้สึกชอบ
เมสท่านี้ต้อง
ต้องแมส
อันนี้ต้องแมส
ใช่ชอบอ่ะ
อ่ะสำหรับนี้ก็แบบรู้สึกว่าก็เพื่อนพูดไปหมดแล้วคือมันดีมากจริงๆ SEVENTEEN สลานี้คือแบบมันทำให้เราอยากแบบเอ้ยเชี่ยทำไมเราถึงไม่เคยดูแบบมิวสิกวิดีโออันอื่นของ
เออเออ
เออ
SEVENTEEN เลยวะทำไมแบบ
ใช่ ไม่รู้แต่ท่า
ดูแต่ performance อื
performance เออแต่ก็ยอมรับว่า
แต่
footwork เขาก็ยังดีอยู่ดีเยี่ยม
เขาดีทุกอย่างเซเว่
ใช
ดีทุกอย่างจริง
นที หุ่นยนต์คือแบบเต้นแบบที่สมอง
number one
sync กันเหรอเป็นรอยเป็น
ๆอืม
จริง
AE
คือน่าจะต้องฝึกหนักมากแบบซ้อมแต่ละ
ใช่
comeback อะเต้นแบบเขาเรียกว่าไงแบบ
มันลายเท่ากันอ่ะ
ปังปังปังใช่แล้วทุกคนคือ
ใช่ลายมันเท่ากันมาก
ถึง
ความสูงไม่
สภาพไอ ความสูงร่างกายแบบไม่เท่ากันแต่ก็ออกมาแบบ
อืม เป๊ะเวอร์ใช่
อ่ะอยากแอบถามเลยเวลาซ้อมนี่คือเรียงแถวกันซ้อมหรือเปล่า
<laughs>
เรียงแถวตรง
เรียงแถวตรงแล้ว
แล้วก็มีคนคุมเฮ้ย
เออ
คนนู้นเหลื่อมคน เออ
แบบนั้นหรือเปล่า
อย่างนี้แบบงงมากคือแบบพร้อมกันแบบพร้อมกันจริงๆพร้อมกันจัดเลย
จริง อืม
อ่า
นี่ยังถึงอยากเต้น SEVENTEEN ไงจะได้ไม่ต้องมีอ้างเอ้า ก็คนที่ cover line เต้นแบบนี้แบบเต้น SEVENTEEN นะเหมือนกันทุกคน
มันต้องเหมือนกันค่ะต้องเหมือนกันค่ะ
ไม่มีอะไรเต้นตัวเองนะ
ใช่อ่า
ค่ะยิ้มจนปวดแก้มอ่ะ
จริง
จริง
คือจะไปนั่งจำชื่อ member แล้วตามมานานจริง ๆ แต่ว่าไม่ได้ชื่อ member อืม
แต่จำชื่อไม่ได้สักทีคือแบบจำได้คนนี้ไงมือคนเนี้ยคนเนี้ยที่เต้นแบบเนี้ยที่แรปอย่างเงี้ยเออจำได้
จริง เออเวลาเราเต้นก็แบบเออ แกะคนนี้ อ่ะอ่ะมึงแกะคนนู้นเออ
อ่ะคนอ่ะมือแกคนนี้เออ
คนนี้นะมึงคนนี้นะ
อืมแต่
จะดูด้วย inner ซะส่วนใหญ่เป็น inner
ใช่ใช่
อืม
ร้องแรปอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่เลยแบบไม่เคยจำชื่อจริงๆจังเลยก็เดี๋ยวไปทำการบ้าน
จริง เอาละพอได้มาดู MV รู้สึกว่าได้เวลาหรือยังที่จะเป็นกะหลัด
ถึงถึงเวลาหรือยัง
อืม จริง ถึงเวลาหรือยังพิตตี้
ทุกคนมาเป็นกะหลัด
อาอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะ
อืม
เออ
เพราะว่าดีมากจริง SEVENTEEN เป็นอีกหนึ่งวงที่ตัวท็อป
อืม
อ่ะใช่
อืม
อ่าตัวท็อปเลย
ตัวท็อป gen สาม
เออ
คือถ้า
ใช่ไหม
อืมใช่เจนสาม
ติดติดโพลถ้ามีโพลอะไรอย่างเงี้ย SEVENTEEN ต้องอยู่ในนั้น
ใช่
ใช่
อ่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ React 17 เพลง World
เพลง World
อ่า โอเคยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรกันได้นะครับผมอ่า
bro ใช่ถ้าพูดชื่อสมาชิกผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะนี่
ครับ
ครับ
ไม่ได้แบบดูนานจริงๆเลยจำก็จำไม่ค่อยได้
อืม
อืมใช่ก็
โอเคครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
วู้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ใช่
ครับบ๊ายบา
ผมบ๊ายบาย
ยเดี๋ยวไปทำกันบ้านมานะ โอเคป่ะ
โอเค
อย่าว่ากันนะ